สวัสดีครับครูจันทร์ครับ
สวัสดีค่ะพี่ต้องนะคะ ตอนนี้ครูจันก็มาอยู่กับแก๊งวัวเด็กของเรานะคะ
ครับ
มาดูที่ตัวแรกค่ะพี่ต้องนะคะ
ตัวไหนครับตัวแรก
ตัวแรกคือแช่มช้อยนะคะ แช่มช้อยเนี่ยเป็น
แช่มช้อย
ลูกสาวของพ่อฉลุยนะคะ ฉลุยเป็นลูกชายของเจ้ามาริโอ
ครับ
อยู่กับบางในค่ะนะคะ ส่วนแม่ของเขาเป็นลูกสาวของเจ้าซุปเปอร์เฮงค่ะ ตัวนี้นะคะให้ดูเนื้อตัวนะคะ หูยาวค่ะตัวนี้แกนใบนี้ยาวดีเลยนะคะ
ตัวนี้ใบดี
เป็นไงคะช่วงตัว โอเคป่ะไอ
ก็โอเคครับในอนาคตแม่พันธุ์นะครับ
ตัวนี้นะคะก็มีหลายคนมาขอแบ่งนะคะขอแบ่งครูจัน
ครับ
ถ้าอยากได้เนี่ยครูจันแบ่งนะคะ ก็
แบ่งอะไรครับ
แบ่ง
เปิดไว้เท่าไหร่ครับ
นะคะน้องแช่มช้อยเนี่ย ครูจันให้50,000
เปิดไว้50,000 อ๋อ
ใช่ค่ะ เปิดไป50,000นะคะ
เปิดไว้50,000ราคานี้มีเสียวนี่
มาดูก้านตัวตรงนี้ค่ะพี่ต้อง เนี่ยค่ะ เป็นไงว่าพอฟังบอนะคะ
ตัวเด็กครับนะนี่ ตัวนี้หกเดือนกว่าครับ
ค่ะ6 เดือนกว่า
ตอนจะเข้า7 เดือนครับ
ดูก้านตัวค่ะไป
นี่เห็นไหมฮะเริ่มปีนแล้วนะ <laughs> ดอ
ถ้าอยากได้นะคะ50,000ค่ะตัวนี้นะคะ
เปิดไว้50,000
แมนค่ะ เอารถมาหับไปได้เลยค่ะ
ต้น
อยู่
ครับนะตัวนี้
หมูหันฟาร์มค่ะ
import จาก วรรณบุญฟาร์มนะเนี่ย
ใช่แล้วค่ะ น้องแช่มช้อยนะคะ
ครับนะ
พ่อเป็น ฉลุยลูกมาริโอ
สวยครับ
ส่วนแม่เป็นซูเปอร์เฮงค่ะ
ครับนะแล้วก็นี่เลยนะโอ้แดงดีจังตัวนี้ชื่ออะไรครับตัวนี้
อันนี้เบนซินค่ะ เบนซินนี้เป็นตัวรักของครูจันเลยนะคะเบนซิน
เบนซิน ครับ
ตัวนี้ครูจันรัก้มากนะคะ
โอ ครับ
ก็ตัวนี้เป็นหลานของมาริโออีกตัวหนึ่งนะคะที่ก้านตัวดีครูจันชอบนะคะก้านตัวดีให้ยืนเลยค่ะ
ครับ ครับ
พี่ต้องมาดูการยืนของเขานะคะ
โอ้ตกใจตกใจ
จาดกันละ นะคะจาดกัน แม่นี้เป็นสายเพชรพันล้าน นะคะตัวนี้แม่เป็นสายเพชรพันล้านนะคะ
ครับ
ส่วนพ่อเนี่ยนะคะ เป็นลูกมาริโอค่ะ ตัวนี้นะคะ
ครับ
เบนซินนี้สีฉ่ำๆเข้มๆเลยนะคะ ก็เปิดเหมือนกันค่ะ
วันนี้ไม่ได้กินอาหารนะ
นะคะ ตัวนี้คุณจันเปิดไป 350,000ค่ะ
เท่าไหร่นะ
350,000
350,000
เพราะว่าชอบมากเบนซิน
ชอบมาก
นะคะ ถ้าอยากได้เอารถมาจอดรอได้เลย
จอดรอได้เลย
ใช่ค่ะ เนี่ยนะคะ เบนซินนะคะ 350,000ค่ะ อยากได้มารับเอาที่หมูหันฟาร์มได้เลยค่ะ
ตัวนี้ถ้าปิดการขายได้เดี๋ยวจะจ้าง
เดี๋ยวครูจันจ้างแอนอรดี
แอนอรดีครับนะ
นะคะมาเล่นเลย
ชมที่บ้านหมีได้เลย โอเคครับฝากติดตามด้วยครับสวัสดีครับ
<laughs> โอเคค่ะ
เอาเอาเอา
แยกคลิป
เอาเอา
แยกคลิป